ประเด็นของสถาบันทรวงอกค่ะได้มีการเปิดเผยข้อมูลถึงภาวะหลังป่วยโควิด สิบเก้า ค่ะมักพบว่ากลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการปอดอักเสบรุนแรงรวมไปถึงกลุ่มผู้สูงอายุมักจะมีภาวะของลองโควิดค่ะหรือว่าภาวะเรื้อรังหลังจากหายป่วยโควิด สิบเก้า ซึ่งอาการเหล่านี้จะสามารถหายได้ภายใน หก เดือน ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ปอดอักเสบรุนแรงและกลุ่มผู้สูงอายุหลังจากหายป่วยโควิด สิบเก้า แล้วมีข้อมูลว่าผู้ป่วยกลุ่มนี้มักมีภาวะลองโควิดหรือภาวะเรื้อรังหลังจากหายป่วยโควิดเกิดขึ้นโดยมีอาการไม่สบายเนื้อสบายตัวเหมือนมีไข้ไอมากกว่าปกติร่างกายอ่อนเพลียจิตใจไม่ค่อยดี แต่ไม่ได้ทำให้ปอดอักเสบมากขึ้นอาการเหล่านี้จะหายได้ภายใน สามถึงสี่ เดือนบางรายใช้เวลา หก เดือน
ทีนี้ในภาวะปกติเนี่ยเรามักจะดีขึ้นภายใน สองถึงสาม อาทิตย์ แต่บางคนเนี่ยยังมีอาการหลังจากนั้นออกไป เช่นอาการก็จะเหมือนเหมือนกับที่เป็นโควิดนะคะ อย่างเช่นรู้สึกว่าครั่นเนื้อครั่นตัวอยู่นะคะ บางคนอาจจะมีอาการไอเล็กน้อยได้นะคะ หรือว่ามีความรู้สึกเพลีย หรือว่าบางคนมีความรู้สึกว่าจิตใจไม่ค่อยดี รู้สึกยังเหนื่อยอยู่ รู้สึกว่ายังไม่ฟื้นตัวเท่าเดิม อันนี้ค่ะเป็นลักษณะของลองโควิดค่ะ
แพทย์อธิบายเพิ่มเติมว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดภาวะลองโควิดมาจากการอักเสบที่เกิดขึ้นจากการตอบโต้ของร่างกายต่อเชื้อโรคอย่างรวดเร็วกลุ่มที่ใช้ยาสเตียรอยด์รักษาตอนป่วยโควิดซึ่งกลุ่มอาการเหล่านี้ส่วนใหญ่มักเกิดในกลุ่มผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคร่วมเช่นโรคอ้วนแนวทางการรักษาภาวะเรื้อรังหลังจากหายป่วยโควิดหากมีอาการมากแพทย์จะให้ยารักษาตามอาการแต่หากอาการไม่มากนักต้องใช้วิธีค่อยๆออกกำลังกายและหากิจกรรมร่วมกับคนในครอบครัวเพื่อฟื้นฟูสภาพจิตใจด้วย
หนึ่งคือต้องพยายามทำให้ร่างกายกลับมาเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นคือการที่ค่อยๆ เอ็กซ์ไซส์ การพยายามออกกำลังกายเนี่ยค่ะ จะค่อยๆทำให้ร่างกายมันฟื้นกลับมาเร็วค่ะ อีกอันนึงที่จะทำให้เกิดความรู้สึกแย่ลงของลองโควิด ก็คือภาวะความเครียดอะค่ะ ก็คือการที่เรามีความเครียดอยู่เบสิกนะคะ จากการที่เราป่วยจำเป็นต้องอยู่กักตัวเนี่ย บางครั้งจะทำให้จิตใจเรามัน มันห่อเหี่ยว เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราต้องมีกำลังใจ ต้องหากิจกรรมที่ทำให้เกิดการกระตุ้นหรือใช้ครอบครัวเป็นตัวช่วยทำให้รู้ว่าเออจริงๆแล้วแบบทำกิจกรรมร่วมกันภายในครอบครัวแบบนี้ค่ะ จะทำให้จิตใจอ่ะเขามีดีขึ้น อันนี้อาการของลองโควิดก็จะน้อยลงกว่า
สำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนแล้วพบว่ามักไม่เกิดภาวะลองโควิดเนื่องจากวัคซีนที่ได้รับจะลดความรุนแรงของโรคทำให้ปอดไม่ค่อยอักเสบมากนัก
ครับสวัสดีครับน้องๆครับสำหรับวันนี้ เก้าหนึ่งเก้า ก้าวผ่านโควิด ร่วมคิดทุกหน่วยงานสื่อสารเป็นหนึ่งเดียวของเราก็ตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบ กันยายนนะครับในส่วนของพี่ก็เหลือเวลาทำงานกับน้องๆอีก สิบเอ็ด วันนะครับก็เมื่อวานก็ยังมีการประชุมกับท่านผู้บริหารสำนักงานศาลปกครองอยู่นะครับเพื่อเตรียมงานในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่จะเดินหน้าไปในปี หกห้า นะครับก็ในส่วนนี้ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับก่อนที่จะเกษียณอายุราชการนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ยังมีน้องของเราที่ติดเชื้อเพิ่มขึ้นแล้วก็ เป็นรายที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับแต่ว่าก็ดูไทม์ไลน์แล้วอาจจะโยงไปถึงน้องที่เพิ่งติดเชื้อไปเป็นรายที่ ห้าสิบ ที่ผ่านมานะครับนั้นก็ พี่ฝากพวกเรานะครับช่วยดูด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ ก็เลยจะเอาข้อมูลไทม์ไลน์ของน้องมาให้พวกเราดูขอให้พวกเราช่วยช่วยดูในรายละเอียดให้ให้ดีด้วยนะครับก็คือว่า น้องของเราที่เป็นผู้ติดเชื้อรายที่ ห้าสิบเอ็ด เนี้ยนะครับ น้องเป็น พนักงานคดีปกครองปฏิบัติงานประจำองค์คณะที่ สิบแปด ศาลปกครองกลางนะครับก็อยู่ปฏิบัติหน้าที่ที่เดียวกันกับน้องของเราที่ติดเชื้อรายที่ ห้าสิบ นั่นแหละครับ ก็ในไทม์ไลน์นะครับตั้งแต่วันที่ หกถึงเจ็ด กันยายนนะครับน้องก็มาปฏิบัติงานที่องค์คณะที่ สิบแปด นะครับซึ่งก็เป็นองค์คณะเดียวกับ น้องของเราที่ติดเชื้อรายที่ ห้าสิบ นะครับซึ่งลักษณะการปฏิบัติงานก็จะประจำอยู่ที่โต๊ะทำงานนะครับก็อาจจะมีการติดต่อกับส่วนสนับสนุนอื่นๆบ้างนะครับหากมีการนั่ง นัดนั่งพิจารณาคดีในการอ่านคำพิพากษาแล้วก็ไต่สวนนะครับแต่ในส่วนตอนกลางวันครับก็สั่งอาหารเที่ยง Delivery มาทานที่โต๊ะทำงานนะครับโดยไม่ได้ทานกับคนอื่นนะครับ วันที่ แปดถึงเก้า นะครับก็ work from home ที่คอนโดมิเนียมนะครับซึ่ง พักอาศัยอยู่คนเดียวนะครับก็ไม่ได้ไปไหนนะครับก็ การทานอาหารก็ใช้วิธีการสั่งอาหาร Delivery มารับประทานนะครับวันที่ สิบ ก็มาปฏิบัติงานที่องค์คณะที่ สิบแปด นะครับ ซึ่งตอนนี้เมื่อวันที่ สิบ เนี่ยก็ช่วง สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงครับก็มีการเข้าร่วมการไต่สวนคดีที่ห้องพิจารณาคดี แปด ชั้น สาม นะครับซึ่งในห้องก็ประกอบไปด้วย ท่านตุลาการหนึ่งท่านนะครับมีน้องพนักงานคดีปกครองนะครับคนอื่นอีกสองคนนะครับมีหน้าบัลลังก์หนึ่งคนก็มีการพูดคุยแนะนำกับคู่กรณีนะครับแต่ก็เว้นระยะห่างตามที่เรามีมาตรการเอาไว้นะครับ อาหารเที่ยงก็สั่งจาก Delivery มาทานที่โต๊ะทำงานนะครับวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง กันยายนนะครับก็เป็นวันหยุดนะครับก็อาศัยอยู่ที่คอนโดนะครับก็ไม่ได้ไปที่ไหนนะครับก็สั่งอาหาร Delivery มาทานที่บ้านนะครับที่ที่ที่คอนโดนะครับส่วนวันที่ สิบสาม ครับก็มาปฏิบัติงานที่องค์คณะที่ สิบแปด นะครับก็มีการพบกันกับน้องของเราที่เป็นผู้ติดเชื้อรายที่ ห้าสิบ นะครับส่วนตอนกลางวันก็เช่นเดิมนะครับก็สั่งอาหารเที่ยง Delivery มาทานที่โต๊ะทำงานนะครับ พอมาวันที่ สิบสี่ นะครับก็มาปฏิบัติงานที่องค์คณะที่ สิบแปด เช่นเดิมนะครับก็มีการพบกับน้องของเราที่ติดเชื้อรายที่ ห้าสิบ ด้วยนะครับก็ช่วง สิบโมงครึ่งครับก็เข้าร่วมการอ่านคำพิพากษาที่ห้องพิจารณาคดี สิบ ชั้น สาม นะครับในห้องก็จะมีท่านตุลาการหนึ่งท่านมี น้องพนักงานคดีปกครองอีกสองคนนะครับมีหน้าบัลลังก์หนึ่งคนนะครับก็ในส่วนนี้ไม่มีคู่กรณีมาที่ศาลนะครับ เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงก็ติดต่องานที่กลุ่มสารบบคดี ในเรื่องของการออกเลขแดงนะครับเพื่อส่งไฟล์คำพิพากษา ตอนเที่ยงก็สั่งอาหาร Delivery มาทานที่โต๊ะทำงานนะครับ วันที่ สิบห้า ก็มาปฏิบัติงานที่องค์คณะที่ สิบแปด นะครับก็มีการสั่งอาหารเที่ยง Delivery มาทานที่โต๊ะทำงานนะครับตอนบ่ายโมงครึ่งครับก็เข้าร่วมการนั่งพิจารณาคดีที่ห้องพิจารณาคดี สิบเอ็ด ชั้น สาม นะครับซึ่งในห้องก็จะมีท่านตุลาการ สาม ท่านนะครับมีพนักงานคดีปกครองคนอื่นอีกสองคนนะครับมีหน้าบัลลังก์หนึ่งคนในวันนี้ก็ไม่มีคู่กรณีมาที่ศาลนะครับ ส่วนวันที่ สิบหก ครับก็มาปฏิบัติงานที่องค์คณะ สิบแปด นะครับก็มีการพบกับน้องผู้ติดเชื้อรายที่ ห้าสิบ อีกนะครับก็ อาหารเที่ยงก็เหมือนเดิมนะครับสั่ง มาทานที่โต๊ะทำงานนะครับวันที่ สิบเจ็ด ก็ work from home อยู่ที่คอนโดนะครับพักอาศัยอยู่คนเดียวไม่ได้ไปไหนนะครับก็ตอนนี้ครับวันที่ สิบเจ็ด เนี่ยก็เริ่มมีอาการไข้ต่ำนะครับแล้วก็ มีอาการเพลียเล็กน้อยนะครับแล้วก็ทราบว่าทาง เลขานุการประจำองค์คณะซึ่งเป็นผู้ติดเชื้อรายที่ ห้าสิบ เนี่ย พบติดเชื้อโควิดนะครับที่ตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับ ครับก็พอมาวันที่ สิบแปด นะครับซึ่งก็เป็นวันเสาร์นะครับน้องก็รีบตรวจ เอ ที เค ด้วยตัวเองเลยนะครับก็ปรากฏว่าผลเป็นบวกนะครับแล้วก็ รีบเข้ารับการตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ ที่โรงพยาบาล World Medical นะครับซึ่งเดี๋ยวนี้ตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็ ไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วนะครับก็พอวันที่ สิบเก้า นะครับก็ทราบผลว่าน้องติดเชื้อนะครับ โดยปกติแล้วนี่ครับก็จะเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวนะครับแล้วก็ใช้ลิฟต์ฝั่งกสทนะครับก็ น้องก็สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่ปฏิบัติงานนะครับก็จะยกเว้นก็ตอนรับประทานอาหารแล้วก็ดื่มน้ำท่านเองนะครับก็ ก็มีแนวโน้มสูงนะครับว่า อาจจะติดเชื้อจาก น้องที่ติดเชื้อไปคนที่ห้าสิบนะครับเพราะทำงานด้วยกันนะครับตรงนี้ก็ฝากพวกเราต้องระมัดระวังนะครับการทำงานก็ต้องระมัดระวังเต็มที่เลยนะครับก็ฝากน้องๆทุกคนนะครับดูไทม์ไลน์ให้ละเอียดนะครับว่าน้องของเราที่เป็นผู้ติดเชื้อรายล่าสุดนี้นะครับไปปฏิบัติหน้าที่ไปพบปะกับ น้องๆคนไหนเพิ่มเติมมาอีกบ้างนะครับก็รีบรายงานผู้บัญชาเลยนะครับก็เช็คดูให้ดีนะครับ ดูรายละเอียดที่พี่ให้ข้อมูลนี้นะครับหรือจะไปดูใน รายละเอียดที่ศูนย์ เอ ซี ซี ที่เขาส่งมาอีกทีก็ได้นะครับก็ฝากพวกเรานะครับแล้วก็ตรงนี้ครับก็เป็นข้อควรระวังของเราในในเรื่องของการที่พอมาที่ทำงานแล้วเนี่ยการทำงานร่วมกันนะครับต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะไม่แน่ใจว่าใครจะไปติดเชื้อก่อนเรานะครับหรือเราไปติดเชื้อก่อนเพื่อนนะครับแล้วก็พอมาทำงานเนี่ยมีการพบปะพูดคุยกันก็เอาเท่าที่จำเป็นเท่านั้นเองนะครับในเฉพาะเรื่องของงานนะครับนะในช่วงนี้ถ้าจะคุยกันเรื่องอื่นๆอะไรอย่างนี้ก็ใช้โทรศัพท์ดีกว่านะครับนะ ดีกว่าที่ต้องมาพบปะคุยกันตัวต่อตัวอย่างเงี้ยนะครับพี่ก็ฝากพวกเราด้วยนะครับถ้าถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับก็ กรณีที่การคุย คุยสื่อสารกันตัวต่อตัวเนี่ยนะครับพยายามลดลงให้มากที่สุดนะครับใช้ทาง ทางการสื่อสารดีกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนที่เราสามารถที่จะติดต่อสื่อสารได้ทางไลน์ทางอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็ก็จะทำให้พวกเราเนี่ย มีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ก็อีกส่วนหนึ่งที่อยากจะให้ข้อมูลรายงานพวกเรานะครับก็มีน้องของเรานะครับ ซึ่งเป็นผู้ติดเชื้อรายที่ สี่สิบหก นะครับ ซึ่งน้องเป็นพนักงานธุรการชำนาญงานประจำองค์คณะที่ สิบเจ็ด นะครับเป็นองค์คณะสิ่งแวดล้อมที่สามนะครับซึ่ง สังกัดที่ศาลปกครองกลางนะครับซึ่งทราบผลติดเชื้อตั้งแต่วันที่ห้ากันยายนเนี่ยนะครับ ซึ่งในวันที่ห้ากันยาครับน้องก็เข้ารับการรักษาตัวที่ Hospital นะครับที่ย่านสุขุมวิทซึ่งก็อยู่ในเครือข่ายที่มีการประสานงานกันไว้นะครับก็รายงานความคืบหน้าก็วันที่หกนะครับก็มี ได้เอ็กซเรย์ปอดครั้งที่หนึ่งนะครับก็ปรากฏว่าผลก็ปกตินะครับแต่ว่าก็ยังมีอาการเจ็บคอเล็กน้อยอยู่นะครับพอมาช่วงวันที่สิบกันยายนนะครับก็ได้รับการเอ็กซเรย์ปอดครั้งที่สองนะครับก็ ปอดเป็นปกตินะครับแล้วก็ ช่วงนั้นก็อาการปกติแล้วนะครับก็มาล่าสุดนะครับพอถึงวันที่สิบหกกันยายนก็อาการเป็นปกติดีนะครับ พอวันที่สิบเก้าที่ผ่านมานี่นะครับแพทย์ก็อนุญาตให้กลับบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ให้กักตัวระหว่างวันที่สิบเก้ากันยายนจนถึงสองตุลาคมนะครับก็ตอนนี้น้องก็มีอาการปกตินะครับก็ขอให้น้องสุขภาพแข็งแรงนะครับกลับมาทำงานได้ โดยโดยปกตินะครับสำหรับน้องของเราอีกคนหนึ่งนะครับความคืบหน้าในการเข้ารักษาตัวนะครับก็เป็น น้องของเราที่ติดเชื้อรายที่ สี่สิบเจ็ด นะครับซึ่งเป็นพนักงานคดีปกครองปฏิบัติการองค์คณะที่แปด ศาลปกครองสูงสุดนะครับก็ทราบผลพบเชื้อเมื่อวันที่ห้ากันยายนนะครับซึ่งก็ ตอนห้ากันยายนนะครับตรวจด้วยวิธี เอ ที เค นะครับก็เป็นบวกนะครับตอนบ่ายก็ รีบไปตรวจยืนยัน อาร์ ที พี ซี อาร์ ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะครับแล้วก็น้องก็ ลงทะเบียนเข้ารับการรักษาแบบ Home Isolation กับโรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะครับซึ่ง ตั้งแต่วันที่หกมาเนี่ยนะครับก็ รักษาแบบ Home Isolation โดยได้รับชุดการรักษาแล้วก็ยาฟาวิพิราเวียมาทานก็เป็นเวลาห้าวันนะครับก็ได้รับการดูแลไปอย่างดีนะครับมีการ ส่งอาหารให้นะครับแล้วก็แพทย์ก็ โทรมาสอบถามอาการตลอดเวลานะครับพอถึงวันที่สิบครับก็อาการเป็นปกตินะครับทานยา ฟาวิพิราเวียเป็นวันสุดท้ายนะครับแล้วก็ก็น้องก็ให้ข้อมูลมาว่าระหว่างรักษาแบบ Home Isolation เนี่ยนะครับ ทางแพทย์ก็โทรติดตามอาการทุกวันเป็นอย่างดีเลยนะครับพอวันที่สิบหกก็อาการเป็นปกตินะครับพอล่าสุดครับวันที่สิบเก้านะครับแพทย์ก็แจ้งว่าครบระยะการรักษาแบบ Home Isolation แล้วนะครับแล้วก็ แพทย์และก็ผู้บัญชาก็ไม่มีคำสั่งให้กักตัวต่อนะครับเพราะว่าอาการเป็นปกติดีแล้วก็ มีการติดตามของแพทย์มาโดยตลอดนะครับก็ ขอให้น้องสุขภาพแข็งแรงนะครับก็ยินดีด้วยนะครับก็จะได้ กลับมาทำงานกันได้เป็นปกตินะครับก็ ฝากพวกเราไว้ด้วยนะครับทั้งการป้องกันนะครับแล้วก็ถ้า ต้องไปรักษาตัวก็ขอให้ทุกคน กลับมามีสุขภาพแข็งแรงเป็นปกติดีทุกคนนะครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ฝากพวกเราเช่นเคยนะครับส่งกำลังใจไปให้กับบุคลากรทางการแพทย์สาธารณสุขและก็ผู้เกี่ยวข้องนะครับให้เขามีกำลังใจที่จะทำหน้าที่ต่อไปนะครับเพราะว่าการติดเชื้อก็ยังเป็นหลักหมื่นกันอยู่นะครับนะก็พวกเราที่จะทำได้ดีที่สุดก็คือพยายามที่จะทำตามมาตรการอย่างเข้มข้นนะครับพี่ก็บอกไปแล้วนะครับที่เตือนพวกเราไปการติดต่อสื่อสารนะครับถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับก็ไม่ควรติดต่อแบบตัวต่อตัวนะครับหรือว่าเจอหน้ากันนะครับถ้าใช้เครื่องมือสื่อสารอะไรได้ก็ก็ใช้นะครับเพื่อเพื่อให้เกิดความปลอดภัยมากขึ้นแล้วก็จะได้ไม่เป็นภาระกับบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขนะครับแล้วก็สุดท้ายก็มีเวลาก็ทำคลิปวิดีโอหนึ่งนาทีเพิ่มกันไปเรื่อยๆนะครับส่งไปเรื่อยๆนะครับนะถึงแม้ว่าจะหมด ช่วงเวลาที่เราจะต้อง มีการประกวดกันนะครับแต่ว่าถ้ามีเวลาว่างๆนะครับพี่ก็อยากจะเชิญชวนพวกเรานะครับ ทำคลิปวิดีโอหนึ่งนาทีครับส่งพลังใจให้ครอบครัวประเทศไทยผ่านภัยโควิดไปด้วยกันแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนๆญาติพี่น้องอะไรต่างๆก็ได้นะครับให้ส่งต่อๆกันไปนะครับเป็นสิ่งดีๆที่เราจะมอบให้กับสังคมนะครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้น้องๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ
รู้วันนี้เธออาจเหนื่อยอาจจะท้อใจ กับเรื่องราวที่ไม่มีใคร อยากให้เกิด แต่ให้รู้ว่ามีคุณค่าสุดจะมากมายกับหน้าที่ของเธอ กับความทุกข์ที่ไม่มีใครอยากพบเจอกลับมีเธอมาช่วยทำให้มีหวังอยากจะขอ ให้เพลงนี้เป็นพลังใจ อาจเหนื่อยนักแต่อย่าท้อสู้ให้ไหว สู้ด้วยใจและศรัทธายังมั่นคงพวกเราขอ ส่งเพลงนี้เป็นกำลังใจ ให้สักวันเรื่องร้ายมันจะผ่านไปจับมือไว้เรารวมใจให้เป็นพลัง อยากจะขอให้เพลงนี้เป็นพลังใจ อาจเหนื่อยนักแต่อย่าท้อสู้ให้ไหว สู้ด้วยใจและศรัทธายังมั่นคงพวกเราขอ ส่งเพลงนี้เป็นกำลังใจ ให้สักวันเรื่องร้ายมันจะผ่านไปไม่เป็นไร รู้ยังมีฉัน อยากจะขอ ให้เพลงนี้เป็นพลังใจ อาจเหนื่อยนักแต่อย่าท้อสู้ให้ไหว สู้ด้วยใจและศรัทธายังมั่นคงพวกเราขอ ส่งเพลงนี้เป็นกำลังใจ ให้สักวันเรื่องร้ายมันจะผ่านไปจับมือไว้ เรารวมใจให้เป็นพลัง